ก้าวสำคัญที่ยิ่งใหญ่ สู่ปีที่ 18 ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ มุ่งมั่นพัฒนาระบบสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของไทยในทุกมิติอย่างแข็งขัน ส่งผลให้ประเทศไทยยืนหนึ่งในฐานะผู้นำอาเซียนเรื่องการพัฒนาระบบสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ พร้อมเดินหน้าเชิดฉาย ยกระดับมาตรฐานสินค้า GI ไทยสู่เวทีโลก
นโยบายปัจจุบันของกรมทรัพย์สินทางปัญญาปัจจุบันนะครับ เรามี3นโยบายนะครับ อันที่1ก็คือนโยบายเกี่ยวกับการคุ้มครองสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของคนไทยนะครับ ตอนนี้เรามีการจดทะเบียนสินค้า GI ของคนไทยไปแล้วนะครับ รวมทั้งได้มีการขึ้นทะเบียนทั้ง ในประเทศและต่างประเทศด้วย ซึ่งขณะนี้ได้มีการขึ้นทะเบียนไปแล้วทั้งหมด 136 รายการ สำหรับนโยบายอันที่2ก็คือการ ควบคุม และรักษาระดับคุณภาพของสินค้า อันนี้เรามีระบบสามารถตรวจสอบกระบวนการผลิตเพื่อให้ผู้ซื้อมั่นใจนะครับ ทั้งผู้ซื้อในประเทศและต่างประเทศ โดยระบบเนี่ยสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ สำหรับนโยบายที่ 3 ก็คือนโยบายทางด้านการประชาสัมพันธ์ และการส่งเสริมด้านการตลาดครับ ในส่วนของด้านการตลาดเนี่ยเราก็แยกเป็น 2 ส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์ ในส่วนของออฟไลน์เนี่ยเราก็แบ่งย่อยออกไปอีกนะครับ ว่าเป็นงานอีเวนต์กับงานที่มีขายอย่างตลอดทั้งปีนะครับ ซึ่งในส่วนของที่ขายตลอดทั้งปี เราก็ได้มีการร่วมมือกับทางด้าน เราเรียกว่า Modern Trade นะครับหรือห้างสรรพสินค้ามีวางขายจำหน่ายทั้งปีนะครับ ในส่วนของที่เป็นตลาดอีเวนต์ชั่วคราวก็เป็น GI Market นะครับหรืองาน IP Fair ส่วนที่มีผู้ซื้อจากต่างประเทศนะครับที่เป็นงานอีเวนต์ใหญ่ๆ ที่คนรู้จักก็เรียกว่า ThaiFex ซึ่งตรงนี้ก็จะมีทั้งในส่วนของผู้ซื้อจากต่างประเทศ ซึ่งทูตพาณิชย์เรานำเข้ามาด้วยครับ นี่คือ 3 นโยบายหลักที่ผ่านมาครับ
อย่างที่ทราบก็คือเนื่องจากว่าเมืองไทยเนี่ยเราเป็นเมืองท่องเที่ยว เราก็สามารถที่จะพัฒนาให้นักท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยเข้าไปในสู่แหล่งที่เป็นสินค้า GI ได้ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าถ้าเผื่อนักท่องเที่ยวต่างชาติ เขาได้มีโอกาสได้สัมผัสได้สามารถได้บริโภคหรือซื้อสินค้า GI แล้วเนี่ยแล้วเขาเห็นความโดดเด่น เห็นความพิเศษนะครับเมื่อเขากลับไปประเทศเขาเนี่ยเขาก็ยังมีความต้องการที่จะสั่งซื้อ GI สินค้า GI อยู่ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เราทำในเรื่องของในประเทศของเรา ส่วนในกรณีที่เมื่อเขากลับไปแล้ว เราก็สามารถที่จะพัฒนาผู้ประกอบการ เพื่อจะให้สามารถที่จะส่งสินค้า GI เนี่ยไปขายในต่างประเทศด้วย ซึ่งในกรณีนี้เราก็มีการให้ไปสนับสนุนให้มีการไปจดนะครับสินค้า GI ที่มีศักยภาพในหลาย ๆ ประเทศนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็อาจจะมีหลายประเทศที่ในทั้งในสหภาพยุโรปนะครับ หรือว่าในประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ
เดิมทีตั้งแต่ปี 46 หรือ 47 17 ปีที่ผ่านมาเนี่ยการคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์โดยมาตรการกฎหมายเนี่ยมันเป็นลักษณะของภาพที่กว้าง วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องแก้ไขกฎหมาย GI ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ระบบการคุ้มครองเนี่ยมันพัฒนา เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายอย่างหลายประเด็นที่มันจะทัดเทียมกับสากลหรือไม่อย่างไรเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะยึดโยงกับประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญ ผมว่าหัวใจหลักสำคัญของการพัฒนากฎหมายก็คือเราต้องพัฒนาบนบริบทหรือระดับการพัฒนาของประเทศ ขอให้ประเทศไทยหรือคนไทยได้ประโยชน์ของการแก้ไขกฎหมายในครั้งนี้ อันนี้คือประเด็นสำคัญครับ
และแม้วันนี้การขับเคลื่อนการดำเนินงาน ในเรื่องสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของประเทศไทย ก้าวสู่ความสำเร็จอีกหนึ่งขั้น ทั้งในเรื่องการสร้างศักยภาพให้กับสินค้า สร้างเศรษฐกิจที่เข้มแข็งให้กับชุมชน สร้างรายได้ให้กับประเทศ แต่กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ ยังคงเดินหน้าอย่างแข็งขัน และไม่หยุดที่จะพัฒนาสู่เป้าหมายสำคัญ GI ต้องยิ่งใหญ่สู่สายตาโลก
อนาคตของสินค้า GI นะครับ ซึ่งเราจะมีการเพิ่มนโยบายต่างจากปีที่ผ่านมาก็คือ 3 นโยบายหลัก อันที่ 1 เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า GI นะครับ คือการทำแพคเกจจิ้งนะครับ สินค้าควรจะมีคุณภาพ มีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นเนี่ยบรรจุภัณฑ์ถือว่ามีความสำคัญมาก ในส่วนที่ 2 คือการพัฒนายกระดับคุณภาพสินค้าครับ อันที่ 1 ก็คือในส่วนการของการทำให้เป็นมาตรฐานสากล เนื่องจากสินค้า GI หลายตัวของเราเนี่ยมีการส่งออก ฉะนั้นเนี่ยการส่งออกจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานสากล การยกระดับอีกประเด็นหนึ่งก็คือการขยายระยะเวลาของสินค้าให้อยู่ได้นานขึ้นอย่างมีคุณภาพ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถนำสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ GI นำมาแปรรูปและทำให้เพิ่มมูลค่าเพิ่มได้มากขึ้น ในอีกส่วนหนึ่งก็คือการสร้างการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ ต้องร่วมมือกับดีไซเนอร์ในการออกแบบเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าครับ
ระยะที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีความตกลงกับจีนในเรื่องของที่จะให้เขาส่งสินค้ารับจดสินค้า GI ในประเทศจีน ซึ่งประเทศเหล่านี้เป็นประเทศที่มีตลาดขนาดใหญ่ สิ่งเหล่านี้จะเป็น success story ทำให้สินค้า GI ใหม่ๆหรือในท้องถิ่นเขาก็จะสามารถที่จะเห็นความสำเร็จของสินค้าในแหล่งชุมชนต่างๆ สามารถที่จะส่งออกไปขายในต่างประเทศ เพื่อที่จะ พัฒนาชุมชน แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นได้ครับ
สินค้า GI ในปัจจุบันนะครับหลายๆสินค้าเนี่ยเวลาผมสอบถามผู้ประกอบการ สิ่งที่ผมได้เห็นภาพก็คือเขามีการส่งออก เขามีการขายของที่ได้ราคาที่สูงขึ้น แล้วก็เรื่องของการสร้างความรับรู้ ผมคิดว่าเราควรที่จะได้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องของ GI มากยิ่งขึ้น ได้รับการยอมรับว่าสินค้า GI เป็นสินค้าพรีเมียมนะ แล้วก็สิ่งที่อยากจะเห็นให้คนที่เขาเป็นเกษตรกร คนที่เขาผลิตสินค้าเนี่ยเขาอยู่ดีกินดี การสร้างรายได้ให้กับชุมชนเหล่านี้มันจะทำให้ชุมชนเหล่านั้นเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ครับ
สิ่งที่อยากจะฝากทิ้งท้ายเกี่ยวกับการส่งเสริมหรือพัฒนาสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของคนไทย ก็คืออยากจะเน้นในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ เนื่องจากสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยสำคัญก็คือธรรมชาติสร้างขึ้นมาให้มานะครับ แล้วก็องค์ความรู้ในการผลิต รวมทั้งประวัติศาสตร์ของสินค้าเหล่านั้น ฉะนั้นเนี่ยไม่เป็นการง่ายเลยที่จะการสร้างสินค้า GI ขึ้นมาตัวหนึ่ง ขณะนี้ที่เราให้ความสำคัญก็คือการสร้างมูลค่าเพิ่ม การรักษาระดับคุณภาพนะครับ การพัฒนาคุณภาพให้เป็นระดับสากลนะครับ เพื่อให้สินค้าเหล่านั้นมีคุณภาพที่เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาทางด้านแพคเกจจิ้ง รวมทั้งในส่วนของการยกระดับ การพัฒนากระบวนการการผลิต ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราสำคัญที่สุดที่เราต้องทำก็คือการทำสินค้าให้ดีที่สุด เพื่อสร้างการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเหล่านั้นครับ
และทั้งหมดนี้นับเป็นภารกิจสำคัญ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อน GI ไทย ให้ก้าวไกลสู่สากลได้อย่างยั่งยืน ซึ่งวันนี้กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ พร้อมเป็นแม่ทัพเดินหน้า พัฒนา ผลักดันสินค้า GI ไทยทั้งระบบ พร้อมดูแลสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบเศรษฐกิจฐานรากได้อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป GI ไทยต้องยิ่งใหญ่สู่สายตาโลก